ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวย เซียนหวยพารวยครับ จะพาพี่น้องมาติดตามครับผม ลาวพัฒนาครับพี่น้อง มื้อนี้เข้ามาแล้วมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องครับ สำนักใดเนาะครับเนาะ ครับ ที่จะเด่นๆ กันครับผม จะไปเด่นชนกับสำนักใดครับผม หอมแดงก็มาแล้วเด้อพี่น้องครับ ท่านใดบ่มีก็เฝ้าออกมาโบกเพิ่นไว้ <laughs> เอา หอมแดงทั้งวันบ่าวแหลมเว้าหวานหวานพี่น้องครับ อ้าว เบิ่งกันครับผม งวดที่ผ่านมามี 302 83 เอามาเบิ่งงวดนี้พี่น้อง
ออกซะนี่
ครับ
เอามาสรุปเลย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
ครับ ขออนุญาตตั้งไว้นี่ ให้เจ้าแนวทาง
กันคือเก่าละพี่น้อง กับบ่าวแหลมพารวยนะครับ เอา พ่อแต้มก็สิเป็นคนอ่านคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้บ่าวแหลมเป็นผู้ลงคะแนน <laughs> มีอยู่ 18 19 กับของเซียนปาตานนะครับเด้อ เซียนปาตานพ่อแต้มบ่ได้ลง ก็ดีมาสรุปไปพร้อมกันเลยนะครับ เอา พ่อแต้มจะเริ่มจากเซียนวาปีปทุมนะพี่น้องเด้อ ส่วนจับคู่นี่ FC ก็เบิ่งเอานะครับเนาะ ตัวเน้นตัวบ่เน้นนะครับ ครับ พ่อแต้มจะเอาตั้งแต่เลขเด่นนะพี่น้อง เซียนวาปีปทุม 9 กับ 4 เอา 9 กับ 4 ครับ ส่วนจับคู่นะพี่น้องเด้อ ส่วนตัวเน้นก็ตามนี้นะครับ ตัวเน้น แคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ เซียนวาปีปทุมนะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนนาดี ครับ ชุดวินนะครับพี่น้องเด้อ ชุดวิน เอา บนล่างวิ่งรูด 4 กับ 5 เอามาแหลมลง 4 กับ 5 ครับ เอาส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ เซียนนาดี ครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ 578 เด้อพี่น้อง ครับ ปู่ 578 ครับ บนล่างวิ่งรูดนะครับ 8 กับ 9 เอา 8 กับ 9 ลงคะแนน ครับ 8 กับ 9 ส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเด้อ ปู่ 578 เนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยางพี่น้อง ครับ หนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งรูด 4 กับ 6 ลงคะแนน 4 กับ 6 ครับ ส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ แคปหน้าจอครับผม หนุ่มสวนยางนะครับ ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ หนุ่มสวนยางนะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่เด้อพี่น้อง พ่อแหล่นอนนา ครับ บนล่างวิ่งรูด 5 กับ 3 เอา 5 กับ 3 ครับ ส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม เน้น 59 58 เนาะพี่น้องเนาะ พ่อแต้มขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ พ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ครับ ปู่ศรีสะเกษ ครับ บนล่างวิ่งรูด 7 กับ 8 เอา 7 กับ 8 ครับ มาในส่วนจับคู่พี่น้องแคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเด้อ ปู่ศรีสะเกษนะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ 07 นะครับ ปู่ 07 งวดที่ผ่านมากับเขาตะเลขวิ่งนะพี่น้องเด้อ ครับ งวดนี้ปู่ให้มาบนล่างวิ่งรูด 5 กับ 6 5 กับ 6 ส่วนจับคู่งวดนี้หกหางพี่น้อง ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเด้อ ปู่ 07 นะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชนะครับ ปู่โคราชบนล่างวิ่งรูด 9 กับ 0 9 กับ 0 ครับ ส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเด้อ ปู่โคราชนะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางนะครับ อ้าว บนวิ่งรูด 7 กับ 8 นะพี่น้อง เอา 7 กับ 8 7 กับ 8 ครับ เอาส่วนล่างวิ่งรูด 6 กับ 7 6 กับ 7 ส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับ อาจารย์เซียนคนริมทางแคปหน้าจอครับผม ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์กำแพงเพชรพี่น้อง อาจารย์กำแพงเพชร บนล่างวิ่งรูด 8 กับ 4 8 กับ 4 ครับ งวดที่ผ่านมาก็เลขวิ่งเขาเด้อครับเด้อ อาจารย์กำแพงเพชร เอาแคปหน้าจอครับผม ชุดวินนะครับ 924378 เด้อครับเด้อ ชุดวินกัน ส่วนตัวเน้นกับพ่อแต้มทาสีไว้นั่นล่ะ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ อาจารย์กำแพงเพชรนะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เจ๊ฝนนครปฐม งวดที่ผ่านมากับฟัน 2 มา 2 นะครับเนาะ แต่ว่างวดนี้บนล่างวิ่งรูด 4 กับ 6 นะ 4 กับ 6 ครับ หาส่วนจับคู่แคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ เจ๊ฝนนครปฐมนะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์ปากน้ำ บนล่างวิ่งรูด 1 กับ 0 เอา 1 กับ 0 ครับ ส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ อาจารย์ปากน้ำเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังนะพี่น้อง ปู่สมหวังงวดที่ผ่านมากับ 20 เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อ ครับ งวดนี้ปู่ให้มาบนล่างวิ่งรูด 6 กับ 1 เอา 6 กับ 1 ครับ ส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม เน้น 61 461 สามตัวพี่น้อง ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเด้อ ปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่สุดใจพารวย งวดที่ผ่านมากับ 83 เข้าตรงๆ นะครับเด้อ สุดใจพารวย ครับ บนล่างวิ่งรูด 7 กับ 8 เอา 7 กับ 8 ครับ 7 กับ 8 เอา ส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม เน้น 76 87 นะครับเด้อ ครับ เอา พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ สุดใจพารวยนะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เม่งนี่บ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเอามานั่นสรุปเอา เพราะว่ามันหลายๆ อาจารย์แล้ว พ่อเตรียมกับบ่มีเวลาลงนะครับเนาะ สรุปเอาก็ได้ บ่เป็นหยัง มันคือเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง เอา อาจารย์เม่งบนล่างวิ่งรูด 8 กับ 4 ครับ 8 กับ 4 ครับ 8 กับ 4 ส่วนจับคู่นะพี่น้อง ตัวเน้น 8 4 6 4 6 นะครับ ชุดวินกับ 2 3 4 6 8 ได้อพี่น้องเด้อ อาจารย์เม่ง ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ อาจารย์เม่งเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ปู่ฤาษีพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด 7 ตัวเดียว เอา 7 ตัวเดียว โอ้ งวดคือสิส้นกันหลายตัวแท้เนาะ 7 ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เน้น 70 73 0 30 นี่ครับ คือของปู่ฤาษี ครับ พ่อเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเด้อ ปู่ฤาษีนะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง นี่เซียนหนองคายงวดที่ผ่านมากับ 83 เข้าตรงๆ นะครับเด้อ งวดนี้บนล่างวิ่งรูด 4 กับ 6 อ้าว 4 กับ 6 4 กับ 6 เอามาส่วนจับคู่แล้วพี่น้อง ครับ เน้น 40 41 60 61 นะครับ ตัวบ่เน้นเฮามักเฮาเก่าได้อพี่น้องเด้อ ครับ พ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ เซียนหนองคายนะครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม
พ่อแต้ม
ไปต่อของพ่อแต้มนะพี่น้อง ของพ่อแต้มนี่เข้าแตะเลขวิ่งงวดที่ผ่านมานะพี่น้อง เลขจับคู่หลุด ครับ บนล่างวิ่งรูด 4 กับ 9 4 กับ 9 ครับ ส่วนจับคู่นะพี่น้องเด้อ ก็ตามนี้นะครับเนาะ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ที่เซียนป่าตาล ว่างเลย ว่างตรงนี้เลย นี่เซียนป่าตาลพี่น้อง บนล่าง โอ้ บ่าวแหลมพารวย หรือว่าเซียนป่าตาลในนามของพ่อแต้มลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เซียนป่าตาล ตัวจริงคือบ่าวแหลมพารวย บนล่างวิ่งรูด 3 ตัวเดียว เนาะ บาดนี้ส่วนจับคู่พี่น้อง ขีด 3 ตัวเดียว ฟันที่ 83 นะพี่น้อง
มาบ่ถึงงวดเลยเนาะ
แต่ว่า 83 38 ก็มาดูดิพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งไว้ มี 57 73 49 72 7 อีกตัวกันตัวรองไว้ ส่วนเลข 3 ตัวก็ตามนี้พี่น้อง เลข 4 ตัวก็ตามนี้เนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้วพี่น้อง ไป บานนี้กะสิพามานับคะแนนกันเนาะพี่น้องเนาะ ชัดเจนบ่พี่น้อง เอา นับนำกัน เบิ่งนะพี่น้องเด้อ เป็นได 0 มี 2 คะแนน 1 มี 2 คะแนน 2 ไม่มีคะแนน 3 มี 2 คะแนน 4 มี 8 5 มี 3 6 มี 6 คะแนน 7 มี 5 คะแนน 8 มี 6 คะแนน 9 มี 4 คะแนน ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว 4 เนาะพี่น้องเนาะ บานนี้ รอง 7 กับ 8 เนาะ ซ้ำกันเนาะ 7 กับ 8
เอาตัวหลายสุดขึ้นก่อนเลย
ซ้ำกันเนอะ
เอ้ย หกไม่ให้
โอ้ 6 เนาะ
ครับ 7 กับ 6 เอ้ย 6 กับ 8
6
ซ้ำกัน
6 7 8 เนาะ
ครับ
6 7 8 พี่น้อง 9 ก็มี 4 คะแนนนะครับ เอาซ้ำนี่ละพี่น้องเนาะ เอาไปหลายก็สิหลายตัว เอาเด่นสุดเด้อพี่น้องเด้อ เด่นสุด 4 ตัวเดียว อ๋อ อันนี้บ่เป็นท่าได้อนี่ ขูด เอาส่วนตัวกันตัวรองเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ 46 64 บ่หึ เอาซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกะกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่กันเอง 46 47 48 ไปประมาณนี้นะครับเนาะ เอา ขอให้เฮงๆ รวยๆ กัน
78 67 ก็เอาไว้นำกัน
เอา ซับกันเอาเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะ เอาไว้มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง พบพ้อกับพ่อแต้มอีก กับบ่าวแหลมพารวยอีกนะครับเนาะ ครับ ขอให้เฮงๆ รวยๆ โชคๆ มันๆ กันนะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับ เอาไว้พ้อกันอีกมื้อแลง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
ครับพี่น้อง FC ครับผม มาเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับชุดสรุปกัน ครับ อ่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งครับพี่น้องครับ สำหรับเลขตัวเด่นก็คือเลข 4 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับเลขตัวรองก็มี 6 7 8 ครับผม ครับ สำหรับตัวเลขของบ่าวแหลมที่ฟันให้พี่น้องก็คือ 38 เด้อพี่น้องครับ จริงๆ คันผู้ใดครับผมสังเกตนะครับเนาะ เลขจะขึ้นจะลงครับผม ก็ลอง 48 กันไว้นำครับ หรือว่าลากครับพี่น้อง ลาก 3 นะครับเนาะ บ่ต้องลากหลายก็คือ 38 39 30 ครับผม ครับ สำหรับเลขของบ่าวแหลมครับผม ครับ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งหมดแหละพี่น้องครับ หาจนถืกพุ้นแหละครับ ฝากพี่ฝากน้องเอาไว้กันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับชุดสรุปมื้อนี้ก็ถือว่าครับผมตัวเลขบ่หลายหาง ฝากพี่น้องพิจารณากันด้วยครับ สำหรับพี่น้อง FC ที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับ เข้ามาแล้วนะครับเนาะ ก็อย่าลืมครับผมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย เก้าพารวย เซียนหวยพารวยครับผม ครับ ขอกราบขอบพระคุณครับพ่อแต้มนะครับเนาะ ผู้บรรยายครับผม ครับ เป็นหลักเลยแหละพี่น้องครับ เพราะว่าแนวทางพ่อแต้มจะลงหลายกว่าทุกสำนักครับผมครับ บ่ซั้นก็บ่มีแนวทางมาสรุปให้พี่น้อง อ่ะ ขอบคุณพี่น้อง FC ครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยกับหวยลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ มื้อแลงครับผม อ่ะ หลังหวยออกครับผม ครับ คันเข้าก็ได้เจอกันครับพี่น้องครับ คันหลุดก็ได้เจอกันคือเก่าแหละพี่น้องครับ จั่งใดก็ให้พี่น้องของบ่าวแหลมทุกคนทุกคนโชคหมานปังๆ สวัสดีครับผม